ครับ
อะไรแล้วหล่อนทำไมไม่นอน
กำลังดูไลฟ์คนนี้อยู่
อะไรแล้วหล่อนทำไมไม่นอน
กำลังกำลังดูไลฟ์เจ๊อยู่ฟอร์ดจะไปถ่าย เอ็ม วี ครับ
มันเป็นการ เจตนาในยามค่ำคืน
เย้เมื่อกี้ได้ข่าวว่าอะไรนะมัวแต่ขายเสื้อขายอะไรอย่างนี้เหรอ
เออมันจะอยู่กับเพื่อนก็ให้อยู่กับเพื่อนไปแต่งงานกับเพื่อนไป
แหมไปงานเขาเพื่ออะไรฟอร์ดไปกับทีมงานเขา
แต่งงานกับเพื่อนไปอะไรไป
ทำไมทำไมน่ารักจังทุกวันเนี้ยได้ข่าวว่าอะไรนะแค่มองตาก็รู้ใจอย่างนี้เหรอ
ฉันพูดตามความจริงค่ะในรายการฉันก็พูดไปว่า
ไหนมองตามองตาสิ
คนมันเคยคบกันนะมันไม่ต้องไปพูดเยอะหรอกแค่มองตามันก็รู้แล้วว่าจะต้องมันคืออะไร สายตา
ยังไงอ่ะ
สายตามันโกหกกันไม่ได้ค่ะ
แล้วฟอร์ดโกหกได้ไหม
ก็ถ้าโกหกก็รู้ก็จะ
เออ แล้วรู้ยัง
ก็ไม่รู้แหละตอนนี้ยังไม่พูด
เอ้ย
ใช่สิ่งที่จะต้องมา
ทำไมอย่างนี้อ่ะ ยังยังไงเนี่ยสิบสี่จะให้ฟอร์ดนอนด้วยไหมเนี่ย
บรรยายขยายความก็นอนดินอนข้างล่างเตียงก็มันก็มีที่
เออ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 เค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 
เดี๋ยวขอเตียง
เก่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวขอเตียงเสริม
เฮ้ย
ทำไม
เสียใจอ่ะ
ผมยังไม่ได้ อันนี้กันจะมานอนเตียงเดียวกันได้ไง
ไม่ได้ไหนครับไม่ได้ไหน
นอนกับฉันไม่ได้หรอก
คิดถึงเนี่ยก็เลยแบบไม่ได้คุยด้วยตั้งนาน
ก็ไลฟ์ทุกวันนี่ก็อยู่ทุกวัน
ก็ช่วงนี้ฟอร์ดก็ช่วงนี้ฟอร์ดทำงานส่งเนาะ แต่ก็แต่ก็ทักหาแล้วกินข้าวหรือยัง
อะไร
เปล่า น่ารัก
จะมาหยอดอ่ะที่ไม่มีนี่ไม่ใช่ร้านขนม
ไม่ไม่เคยหยอดเล่นหยอดจริง
ไม่ใช่ร้านขนมครกค่ะต้องมาเชื่อ
อะไรนะ
ไม่ใช่ร้านขนมครกไม่ต้องมาหยอด
ทำไมครับอ๋อขนม <laughs> เดี๋ยวนี้เขามีมุกเยอะนะเนี่ย
ก็จะตื่นมาตีสองตีสามก็ไปเรื่อย
นี่ครับจะไปเนี่ย ไลฟ์ กับพี่ๆทีมงานเขา
ไปเลยตีสองแล้วไม่ไม่ไม่ถ่ายกันตอนกลางวันละดึกดึก
ก็ไปถ่ายไปถึงกลางวันพอดีครับเขาเอาแค่เขาเก็บแค่วันเดียวก็อยู่เลย
คนก็หลับก็นอนกัน
รู้ไหมว่าเพลงเนี้ยมันสื่อถึงเจนะ
ต้องมาสนุก
มันแบบ มันแบบตอนที่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็ยังรักกันอยู่ก็เลยกลับมารักกันอีกรอบนึง
คิดไปเองหรือเปล่าคะว่าเขายังรักกันอยู่อะไรยังอยู่
เอ้าก็ก็ฟอร์ดก็ฟอร์ดยังรักอยู่ไง
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดค่ะ
เอ้า ก็ฟอร์ดทำให้เห็นอยู่ในทุกวันเนี่ย
เออ นะทุกคน
มันบ่ดีหม่องใด
อยู่บุรีรัมย์ก็หาไปสิผู้หญิงบุรีรัมย์ก็เยอะ
ไม่อ่ะก็
เจ๊เจ๊ก็ได้
ชอบ ก็ชอบคนจันทร์ไปแล้วอ่ะ
บุรีรัมย์เขาก็มีเน็ตไอดอลเนี่ยที่เป็นปากปลาเนี่ย นาง
อย่าไปอย่าให้พูดถึงเขา
ทำไมล่ะก็เป็นเน็ตไอดอลอะไรจะพูดถึงไม่ได้ แต่ก็ชื่นชมนางอยู่ โอ้
โอ้
อะไรอ่ะ
มีพี่พี่ทีมงานเขามาครับ
กลัวมาก
พูดเยอะเลย ไปหลายชีวิตครับ
อ่ะแล้วไม่ได้ไปสอนเรื่องตรงเรื่องอ๋ออ๋อวันศุกร์เหรอ
เจ๊ทำงานจนลืมวันลืมคืนแล้วมั้ง ลืมลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมเรานะ
เธอชื่ออะไรนะเธอชื่ออะไรนะคะ
อะไรนะ
เธอชื่ออะไรนะ
เราชื่อแฟนลองเรียกดูดิ
เออ
อ่ะลองเรียกดูลองเรียกดู
อ่าชื่อว่าพัดลมเหรอคะชื่อน้องพัดลมเหรอ
เราเราเราชื่อแฟนครับ
อ๋อชื่อน้องพัดลมเหรอ
เออก็ลองลองเรียกชื่อเราดูดิ
เออ
เอ้าแน่จริงก็เรียกสิ
ชื่อน้องพัดลมเหรอคะ
ชื่อน้องแฟนครับไม่ใช่พัดลม
แฟนที่แปลว่าพัดลมเหรอคะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าพี่ก็โตแล้วนะพอที่จะรู้ว่าแฟนมันคือแฟนไม่ใช่พัดลมครับภาษาไทยครับคนเราต้องรู้ภาษาไทยครับ
พี่พี่ไม่ค่อยจะทันเรื่องอะไรพวกนี้ครับพี่แก่แล้วค่ะพี่พี่เพิ่งหัดเล่นโซเชียลค่ะพี่ให้หลานสมัคร TikTok ให้เมื่อวาน
อ้าวจริงเหรอครับไม่เป็นไรเดี๋ยวฟอร์ดสอนเอง
พี่ไม่ค่อยจะ
สสเปคฟอร์ดเลยครับคนที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อะไร พี่ไม่ค่อยจะทันนะคะพี่แก่ งงไหม
ลองเรียกที่รักสิเรียกได้ยังครับอะ
เรียกแบบ
เรียกได้ยังอะถ้าถ้าฟอร์ดเรียกได้ไหม
ได้
อะไรนะ
ไม่ได้ค่ะ
เราเรียกว่ายังไงได้บ้างครับอะ
ก็เรียกพี่แพรดิพี่แพรรี่
แล้วแล้วอนาคตอะฟอร์ดจะเรียกได้มากกว่าพี่ไหม
ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
อนาคตอย่างเงี้ยฟอร์ดอาจจะเรียกพ่อครับ
เมื่อวานฉันไม่รู้นะฉันไปฉันไปดูความทรงจำไม่รู้ว่าฉันทักแชทฉันฉันฉันทักแชทหาใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้นะในแชท
อ่า จริงเหรอในไหนอ่ะจิในไหนอ่ะพี่
มันที่ทุกคนที่ฉันจำไม่ได้นะแล้วที่ก็ทักไปก็บอกว่า น่ารักอะไรก็บอกว่าน่ารักสิอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ค่ะทุกคนมันเหมือนมีแชทอยู่ดิฉันจำไม่ได้
ผมว่าผิดคนแล้วมั้ง
ทุกคน
ใช่เหรอ
จำไม่ได้นะคะก็แบบว่า
อืมเห็นไหมล่ะความความความทรงจำของเรา
แล้วฉันก็บอกโอเคนี่ก็บอกโอเครักเลยงั้นก็รักเลยรักโดยไม่คิดเลยอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเป็นแบบแชท
ความ ความอ่ะความทรงจำของเรามันเยอะไงมันมันมันเป็นที่น่าจดจำครับ
มันมีแชทแต่ว่าดิฉันปิดชื่อแชทไว้ค่ะทุกคน
ทำไมทำไมพี่แพรรี่ไม่ติดตามช่องพอดกลับคืนนะ
ช่องไหนล่ะ
ช่องนี้แหละครับ
เอาวันนี้ช่องนี้มันไม่มันไม่ได้อันนี้หรือเปล่า
ช่องไม่ดังเหรอครับหรือว่ายังไง ไม่อยากติดตามช่องที่มันไม่ดังเหรอครับ
อะไรนะ
ไม่อยากติดตามช่องที่มันไม่ดังเหรอครับ
ใช่ใช่ปกติจะติดตามพวกเซเลบช่องจะต้องมีคน follow แบบสามหมื่นขึ้น
สามหมื่นแล้วตอนเนี้ย
อะไร
สามหมื่นแล้ว
ติดตามช่องใหญ่นะ
เดี๋ยววันที่สิบสี่กุมภาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยกันเนาะ
เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
<laughs>
มันยังไม่ถึงค่ะมันตั้งนาน
เบื่อจัง
กว่าจะสิบสี่มันก็อีกนานโขอยู่
อะไรนะ
อีกนานอยู่ค่ะกว่าจะถึงวันที่สิบสี่
ไม่นานหรอกครับพอดีแหละใกล้จบพอดีอ่ะ งานบวชฟอร์ดมาถือหมอนไหมเนี่ย
เอาทีละ step ให้มันได้ให้มันรอดก่อนนะคะ
มีคนบอกว่า ทำไมพี่แพรรี่ตอบแบบดาราจัง
อ้าวก็ฉันคือดารา ที่ปฏิเสธว่าฉันไม่ใช่ดาราก็ฉันก็เป็นดาราคนหนึ่งถึงฉันจะไม่ได้ทำงานในวงการแล้วแต่ฉันก็ ยังออกรายการอยู่เรื่อยๆ
ดีเลยอ่ะ
เป็นอินฟลู
น่ารักที่สุด
ที่ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
มีแฟนเก่งอุ้ย
ก็เป็นอิน
ยังไม่ใช่นี่หว่าเรียกผิดเลยอุ้ยปากลั่น <laughs>
ฟลู
มีพี่เก่งมีพี่แฮร์รี่เก่ง
ดารา ดาราสาว
เนี่ยสมรสเท่าเทียมเขาผ่านแล้วเด้เมื่อไหร่จะมาขอเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าฉันเก่งจริงอะไรจริงนะคะคนที่แบบว่าเคยเคยคบกับฉันจะต้องเสียดายที่จะเสียฉันไปนะคะแต่ว่าคนบางคนไม่เคยรู้สึกมีความรู้สึกเสียดายที่จะเสีย
อ่า ฉันกับเขาคงไปได้ดี และคงไม่มีวันย้อนมาแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะย้อนกลับมาแน่นอนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนมันยังรักกันอยู่อะยังไงก็ต้องกลับมาพูดตรงๆเลย
หลับหลับลึกหลับไหลไปนิดนึง
ไม่เคยหลับลึกเลย ไม่เคยหลับลึกเลยจริงๆอยู่ข้างคนชนะค่ะโอ้โหตายละ
หลับลึก
ถึง
รถออกกี่โมงนะทำไมออกนานจังล่ะ
ถึงฟอร์ด เขารออยู่เนี่ยครับรอน่าจะรอคนครับ
กดทุกคนส่ง พี เค ให้หน่อยส่งของขวัญให้หน่อยเดี๋ยว
เออ
นานเลยจะแบบนานๆน้องเขาจะขอขึ้น พี เค หน่อย
ไม่อยากขึ้น พี เค เลยอะอยาก
อย่า อย่าช่องจะมาอีกร้องเถอะฉันยิ่งมีช่องน้อยๆอยู่
ไม่อยากขึ้น พี เค แต่ว่าอยากไป เที่ยวกรุงเทพอะไรอย่างงี้
ได้
อืม
ให้มันให้มันแบบให้มันยังไม่แตะสิบแปดบวกหน่อยให้มันอยู่แค่สิบ สิบหกสิบเจ็ดพอ
ได้เลย
อ๋อวันนี้ไปค่ะวันนี้ไปตลาดรถไฟอยู่
วันนี้ไปไหนมาครับ
ไปตลาดรถไฟ
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียวฉันอยู่คนเดียว
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้มาขอดูไม่ได้เป็นอะไรกับฉันจะมาดูทำไม
อือแรงเท่
แต่ฉันอยู่คนเดียว
เอาทำไมที่นอนยับจัง
ไม่ค่อยจะตื่น
ทำไมที่นอนยับจังไปทำอะไรมา
ค่ะ
ถ้าฟอร์ดชนะพี่แพรรี่คืนดีนะเอ้ย
ได้นะ
ได้ได้โอเคได้ ตกลงครับ
ตอนเป็นแฟนกันไม่เคยห่วงตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรแต่ห่วง
คือไม่ได้เลยเหรอ
ตอนเป็นแฟนไม่เคยห่วงไม่เคยอะไร
เอาจริงๆจริงๆฟอร์ดอาจจะห่วงก็ได้แต่แต่พี่แพรรี่ไม่รู้
แล้วต้องรอให้คนตรัสรู้เหรอถึงจะเป็นทราบความในใจได้อะ
อ้าว แล้วแล้วต้องบอกเหรอคนคนเราอ่ะ <laughs> เบื่อจังปากก็แข็งไม่จะตรงกับใจสักอย่างเลย
ชายเขาวอนคุณแม่ผู้ชาย
<laughs>
ผู้ชายวอนคุณแม่ผู้ชายอยากได้คุณแม่ไปเป็นแฟน
อะไรนะ มันฟอร์ดไปเจอคลิปหนึ่งมา เขาบอกว่าอะไรวะ เอ่อ ก็ ก็เธอไม่ได้ชื่อแพรรี่
ก็มันมั่นมันบอกว่า มันบอกว่าเออแพรรี่เอาน้องภูมิไปแล้วหนูก็จะเอาปกรณ์เอง หนูจะเอาฟอร์ดเอง
เอาอะไรนะครับมีคนบอกว่าอะไรนะครับขออีกรอบหนึ่ง
นางมาคอมเมนต์นางบอกว่างั้นพี่แพรรี่เอาน้องน้องภูมิไปหนูเอาน้องฟอร์ดละกันมันบอก
อ่า เออ
ก็เลยบอกว่าอ๋อ หล่อนก็ต้องดูก่อนนะว่าผู้ชายก็จะเอาหล่อนหรือเปล่า
เอ้ยก็พี่แพรรี่ก็รู้อยู่แล้วไงว่าฟอร์ดต้องเลือกพี่อยู่แล้วอะ
ไม่รู้อะ
เอาของเอาของที่จะขึ้นกระบะขึ้นของนี่นะครับ มีของอะไรฝากไปอันนึงครับ
เนี่ยของที่ฟอร์ดเอาไปอ่ะเยอะมาก
แล้วไปทำไมเยอะแยะล่ะ
บูเลนขยะครับ
ใช่ไหมอ่า ขอบคุณนะ อ่า
อ้าว อันนี้มันเปิดไม่ได้แล้ว
อันนี้เป็นไหมพี่
อุ๊ย
พี่ผมเดี๋ยวพี่แบบคนให้ เอานี่ก็ได้เอาของเอาของ
ได้ได้ครับ
ก่อนรถตู้ครับเพื่อก่อนรถตู้ น้องมาถึงรถตู้เพื่อมาถึงรถตู้ครับ ได้เลยเราก็จะไปคู่ใช่ไหมครับ
ไป เอ่อไปงานบรรยายที่โคราช ก็เจอแต่คนถามถึงนาง ขณะอาจารย์เมธาพรนะอาจารย์เมธาพร ผู้ช่วยผู้ช่วย
ต่อไปรถเก๋งสองจะมีเฮ้ยเดี๋ยวเอารถตู้ก่อน
อ่ะใช่
เอารถตู้ก่อน
เดี๋ยวฟอร์ดไปแล้วนะ
ไปแต่ขาดไปทำงาน
ขึ้นรถแล้วครับเจอกัน
ที่นั่งครอบ
ดีครับพี่
นั่งครอบได้สองคน
อ่าสวัสดีทุกคนค่ะทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้อง
สวัสดีนะครับที่รัก ฝันดีนะ
ค่ะไปเถอะค่ะไปทำงาน